สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เองนะครับเราก็มีกับตัวละครที่ชื่อว่า Leatherface นะครับ และในวันนี้เองนะครับทุกคนก็อาจจะไม่ได้คาดคิดนะครับว่า Leatherface สามารถเล่นได้ขนาดนี้นะครับ ก็คือวันนี้นั้นผมจะพาทุกคนนั้นนำ Leatherface นะครับไปเล่น One Perk นะครับ
Oh my god! Wow!
หรือว่า1 perk เท่านั้นนะ ซึ่ง perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นั้นจะเป็น perk อะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับ perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นั้นก็จะมีชื่อ perk ว่า YN นะครับ ความสามารถของมันนะครับ เมื่อเราเก็บเลือดในตัวเนี่ยเต็มเนาะ เราจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 20%เลยนะครับ ซึ่ง perk นี้น่าจะเป็น perk ที่เหมาะนะครับที่เราจะเอามาเล่น Leatherface สาย1 perk นะครับ ส่วนความสามารถเลื่อยของ Leatherface นะครับ ผมก็จะมาตามนี้เลยนะ โดยเลเวลแรกเนี่ยผมก็จะมาฝั่งขวานะครับ ความสามารถของมันนะครับ จะทำให้เลือดของ Leatherface เนี่ย overheat ช้าขึ้นนะครับ 15% เลยนะ คือจะทำให้เลือดของ Leatherface เนี่ยร้อนช้าขึ้นนะครับ 15% นะ ส่วนเลเวลที่ 2 นั้นผมก็จะมาตรงกลางนะครับ ความสามารถของมันนะครับ เมื่อเราใช้เลื่อยของ Leatherface เนี่ยพุ่งไปที่ victim แล้วนะครับ จะมีโอกาส 20% นะครับที่เลื่อยของเราจะไม่ดับเนาะ จะสามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับ ส่วนเลเวลที่ 3 หรือเลเวลสุดท้ายนั้นผมก็จะมาตรงกลางเช่นกันนะครับ ความสามารถของมันนะครับ เราจะสามารถสตาร์ทเลื่อยไฟฟ้าของ Leatherface เนี่ยเพียง1ครั้งเนาะ ก็จะสามารถใช้เลื่อยได้เลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย Leatherface จะต้องสตาร์ทเลื่อยถึง 3 ครั้งนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานเลื่อยได้นะครับ ส่วนคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับ โดยค่าความแข็งแกร่งหรือ damage เนี่ยผมก็จะอัพมาอยู่ที่บวก10นะครับ มันก็จะรวมได้อยู่ที่ 50 หน่วยเลยนะครับ ส่วนเก็บเลือดนั้นผมก็จะไปอยู่ที่บวก7นะครับ มันก็จะรวมได้อยู่ที่ 20 หน่วยนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือ stamina นั้นผมก็จะไปอยู่ที่บวก5นะครับ มันก็จะรวมได้อยู่ที่ 50 หน่วยเลยนะครับ โอเคครับหากทุกคนพร้อมที่จะไปรับชมในเกมแล้วนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับ กับ Leatherface 1 perk มันเล่นได้จริงๆหรอ เกมแรกครับกับ Leatherface 1 perk ในด่าน The Mill เหมือนจะมีคนหลุด โอเค เพื่อนเราหลุดครับเหลือเราคนเดียวละ โดนปล่อยทิ้งครับ เกมนี้ ไม่เป็นไร เราสู้ แต่ไม่รู้จะสู้ได้ไหมนะครับ โอ้ย โดนแทง เดี๋ยวผมขอไล่พังพวกไอ้นี่ไปก่อนนะ โอ้ยโดนแทงอีกแล้ว จำหน้ารีแลนไว้นะครับทุกคน เกมนี้เราต้องฆ่ารีแลนให้ได้ โหแล้วมันตันนานจัดเลยอะ น้องคอนนี่ คอนนี่ขึ้นทันครับ รีแลนอยู่ตรงนี้ อุ้ย อยู่กันเยอะเลย ทำอะไร รับให้เพื่อนเหรอจ๊ะ อยู่กัน3คนเลยนะครับ ตอนนี้ข้างล่าง รีแลนมันน่าจะรอปักหลังผมอะ จิ้มหลังอยู่อย่างนั้นอะ อุ๊ยจูลี่ไม่โดน ถ้าโดนเมื่อกี้มีตายนะครับบอกเลยขอทุ่มหลังอีกทีนึงมา ตรงนี้ใครครับ จูลี่ทำอะไรครับ น้องจูลี่น้องจูลี่ จบครับ คิดว่าผมมองไม่เห็นหรอในมุมมืดอะผมมองเห็นนะ เก็บน้องจูลี่ไปได้1คนครับคอนนี่น่าจะอยู่ข้างบนนะ เฮ้ย basement เปิดครับ เดี๋ยวเราดักรอ basement ก็ได้ รีแลนน่าจะมาออก basement แน่เลย วาวก็เปิดครับ มีคนมา basement เหมือนจะเป็นอาณา สวัสดีครับ อีกทีหนึ่งไป จู่ๆก็มีคนวิ่งมาให้คิวอีกตัวหนึ่งครับกับน้องอนนาอันนี้ Leatherface 1 perk นะครับเผื่อทุกคนจะไม่รู้ เผื่อเซอร์จะไม่รู้นะครับว่านี่คือ Leatherface 1 perk นะครับมันเล่นได้ขนาดนี้นะ จริงๆถ้าเพื่อนไม่ออกผมว่าไม่น่าจะมีใคร รอดนะครับเราหารีแลนก่อนได้ไหม น่าจะมีคนออกวาวแน่เลย รีแลน ไอรีแลนออกวาว น้องคอนนี่อุ้ยทุ่มไม่โดน โอ้ยโดนทิ่มหลังเลยถ้าเมื่อกี้โดนนะคอนนี่ตายแล้วเนี่ย มันย่ออีก เกมนี้รอด2ครับ เกมที่2ครับกับด่านเดอะเมลอีกแล้วนะ หวังว่าเกมนี้จะไม่มีใครหลุดนะครับ ขอพังไม้ตรงนี้ก่อนเลย สำหรับเกมนี้นะครับทีมของเราก็จะมี Hitchhiker แล้วก็ซิซี่นะครับ คือขอแค่ไม่มีคนหลุด ก็น่าจะเล่นง่ายอยู่นะเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนดีกว่า ข้างล่างมองยากมากเลย ประตูนี้ยังไม่มีใครเปิดเลยนะครับ ประตูฝั่งแบตเตอรี่ยังไม่มีใครเปิดนะ ยังไม่มีใครเปิดทั้งสองฝั่งเลยครับ หรือจริงๆเขายังอยู่ข้างล่างนะเฮ้ยไม่เห็นใครเลยอ่ะอยู่ข้างล่างกันอยู่เลยเหรอ เฮ้ย ตกใจ Hitchhiker เดี๋ยวผมกลับลงไปข้างล่างก็ได้ ไปไล่ครับ ประตูเขายังไม่มีใครเปิดเลยเนี่ย สวัสดีรีแลน อุ๊ยโดนตัน โดนตันประตูคือเกมนี้ผมยังฆ่าใครไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ายังไม่เจอใครเลยอะเจอแค่รีแลนกับเวอร์จิเนียตอนต้นเกมเลยครับ อ้าวแล้วเวอร์จิเนียก็ตาย เหลือซอนนี่กับรีแลนครับ คือผมยังไม่ได้ฆ่าใครเลยอะ คือข้างล่างมันมืดมากแล้วที่จุกมันเยอะมากครับเลยไม่อยากไปเล่นนะ คุณปู่เลเวล4แล้วครับ อ้าวแล้วเหลือรีแลนคนเดียวแล้ว maximum เลยครับ รีแลนอยู่ข้างบน จะไปจิ้มคุณปู่หรือเปล่า มันสู้เพื่อน โอเค เกมนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะหาใครไม่เจอครับ เกมที่3ครับกับด่าน Nancy House นะ เดี๋ยวเราพังตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้มีใครหรือเปล่า ไม่มีนะครับ น่าจะอยู่ ฝั่งนี้กันหมด เอ้า แล้วแดนนี่นั่งทำอะไรอะ ตายดิครับ ผมเดินมาผมเจอแดนนี่เฉยเลยตกใจ จู่ๆก็มีคนนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งในที่โล่งอย่างนี้ก็ตายดิครับ ตรงนี้มีคนหรือเปล่ามีคนมาเปิดประตูหรือเปล่าครับ เหมือนจะไม่มี ข้างในนี้ก็ไม่มีครับ ในนี้ก็ไม่มีโอ้ยใครแทงหลังอะ อาณาโอ้โหแล้วมันแทงนานด้วยนะเนี่ย ยืนงง10 ปีครับ อุ้ยประตูนี้มีคนเปิดแล้วด้วย สวัสดีน้องอาณา เมื่อกี้ทำอะไร น่าจะใช้ skill ครับ ประตูนั้นมีคนเปิดแล้วนะ อ้าว เหมือนอยากจะเล่นครับ โอ้โหไม่ทัน ช้าไปนิดนึงอ่ะ คือตรงนี้ก็จุก Leatherface ได้นานเหมือนกันนะ เขาอยู่ตรงนั้นครับ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้โหเลื่อยไม่ทันเอ้าแล้วคนนี้ตายสวย ตัวเปิดประตูตายเลยครับเหลือแค่อันนากับรีแลนนะเดี๋ยวผมไปเช็คในบ้านหน่อยแล้วกัน เผื่อในบ้านมันมีคนขึ้นมาครับ ประตูนี้ยังไม่มีใครเปิดนะ ในบ้านทั้งสองประตูยังไม่มีใครเปิดนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่เปิด อยู่ไหนกันครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะยังอยู่ข้างล่างกันอยู่แน่เลย มีความเป็นไปได้ครับว่าเขาจะอยู่ข้างล่างกันอยู่เลย มีคนจะขึ้นมาบนบ้านครับ ตรงนั้นมีคนแคะ มีคนแคะพลิกล็อกครับ อยู่ตรงนั้น อ้าว อันนาอยู่ตรงนี้เหรอ อันนาเหรอ อันนา แทงหลังว่าผมคงต้องลงไปข้างล่างหน่อย ถ้าไม่ลงเขาน่าจะไม่ขึ้นครับ แล้วเพื่อนอยู่ข้างบนไป สวัสดีครับ ลงมาหาแล้วนะครับ มีใครอยู่ในนี้หรือเปล่า เฮ้ย มีคนกำลังจะเปิดประตูฝั่งนู้นครับ จะเป็นรีแลนนะ เมื่อกี้เขาอยู่แถวนี้นะ ไปไหนแล้วเนี่ย เอ้า แล้วซิซี่หลุดอีก แย่ละอย่างงี้ อย่างนี้น่าจะแย่มาก เหลือ Hitchhiker ข้างบนครับ โอเค คุณปู่เลเวล4อันนาอยู่ข้างล่าง โดนดิครับ เมื่อกี้ลีแลนน่าจะอยู่ข้างบนครับ เอาเขาไปแทงคุณปู่ สวย เหลือแค่ลีแลนคนเดียวแล้วอยู่ข้างบน เดี๋ยวผมรอเขาโดดดีกว่าไหม เขาน่าจะโดดแน่เลย ต้องโดดสักที่แหละ Hitchhiker เอามันโดดลงมาเลย เดี๋ยวผมจัดการเองข้างล่าง แต่คือประตูข้างล่างเขาเปิดแค่3ประตูนะครับ เพราะงั้น ถ้าเขาลงมา เขาต้องเข้าประตูที่อนาตาย เว้นแต่ว่าเขาจะอยู่ข้างบน ไม่เห็นเลย เดี๋ยวผมขึ้นไปช่วยเพื่อนแล้วกัน เอ้า เลือดหมดตายเหรอ?
I saw something sitting on your bed.